วันนี้ย้ายโรงแรมต้องขึ้นเรือที่อ่าวปอเราก็นั่งเรือประมาณ 35 นาที ถึงแล้ว ไปห้องกันไปห้องกัน แล้วเราก็จะเดินเข้าห้อง ห้องเราชื่อห้อง The Ocean Retreat เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของรีสอร์ทนี้ หน้าห้องหมีเม่น น่ารักจัง อุ้ย จับแล้วมีแหงมาก ตามธรรมเนียมนี่คือวิลล่าทัวร์แต่เป็นเวอร์ชั่นหมุนอุ้ยปุ้ยเล็กน้อย ยังไม่ได้เมียนของเลย รกหน่อยนะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบเล่นโปโลเป็นทีมแข่งกันได้ ส่วนตรงนี้ก็คือศาลาเอาไว้สำหรับกินเหล้าแน่นอนไม่ต้องห่วง ส่วนนี้คือในห้องนอนชั้นล่างที่ปลายเตียงเป็นป่าเกาะหมู่เกาะพังงานั่นแหละ นี่คือเตียงของเรา ในห้องข้างล่างจะมี wine cellar ให้ด้วย จะมีที่นั่งเล่นให้ดูวิว นั่งคำนวณหนี้อีออน นั่งปลงชีวิต ตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำโซนนี้เป็นโซนห้องอาบน้ำด้านนอก นี่คือห้องส้วม ออกจากห้องนอนนี้ไปข้างนอก โอ้ถุงเท้าแรดมากอายจังเลย อันนี้คือห้องนอนเล็กด้านบนนอนได้ 2 คน ส่วนอันเนี้ยไม่ใช่ welcome dessert นะ ห้ามกินนะ มันคือสครับเอาไว้ขัดตัวป๊าดกูว่ามันขนมจากเดินออกจากห้องนอนข้างบนมา ลงมาข้างล่างด้วยบันไดที่มีตัวกันลื่นเรียบร้อย ข้างล่างจะเป็นสระน้ำป๊าดผลไม้คือหลายเลยขอบอ่างในห้องมีเกลือขัดให้ฟรี เพื่อให้ผิวเราแซ่บขึ้นอ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่ปลาทับทิมนะครับ น้ำเย็นไหมตอนนี้ โอเค ภาพรวมคือใหญ่ใหญ่มาก อยู่มา 3 วันสรุปยอมรับว่าเราใช้พื้นที่ไม่หมด อย่างตรงเนี้ยไม่รู้จะเอาโอกาสไหนมานั่งแหม ตอนกลางคืนมันมีตุ๊กแกร้องเรารู้เสียงอยู่ตรงนู้น ถามว่าเมาอยู่ไหน เมาอยู่พุ่นพุ่นนี่ห้องนี้ เพราะทุกอย่างในห้องนี้มันครบมาก สงสารคนที่เช่าเรือยอชต์ตอนนี้มากเลยอะเขาคงเซ็งแน่นอนถึงจะเซ็งแค่ไหนเราก็ต้องแดกเหล้าโอ้กูอยากสีไห่เด้ฝนตกบักแห้งด้วยความที่ห้องเราเป็นห้อง beachfront ดังนั้นคือมันสามารถลงทะเลได้เลย มีเก้าอี้เอาไว้นั่งทางลงชายหาดคือตรงนั้น อันนี้คือชายหาดที่ลงมาจากหน้าห้องของเรา ก็จะเป็นบันไดไม้ขึ้นมาเรื่อยๆ ตุ่มเอาไว้ล้างน้ำทะเลออกจากตีน น่ารักจัง เราจะนั่งรถไปกินไอติมไม่อั้นกัน ป้าเป็นแต่แซ่บแท้ข้างหน้าตรงนี้เป็นโซนที่เขาเอาไว้ฉายหนังอยู่ริมทะเล แต่หนังที่เขาฉายคือเรื่องเจมส์บอนด์เราไม่อยากดู ข้าวเย็นมาแล้ว ตรงที่กินข้าวเย็นเนี่ย ที่ชื่อว่าฮิลท็อปเนี่ย จริงๆ สมัยก่อนมันเคยเป็นห้องพัก ตรงนี้คือโซนบาร์ที่เราเมาบ่อยมากเวลามา ตรงนี้คือห้องน้ำในส่วนของบาร์และร้านอาหารโคตรใหญ่ จากเตียงตอนเช้า สภาพโดนมุ้งหุ้มเหมือนรังไข่ อันนี้เป็นมุมจากด้านข้างของฮิลท็อป หลายคนเขาก็ตื่นพร้อมกันไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะที่มาดูพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนอันนี้คือบรรยากาศจากห้องกินข้าวด้านบน ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดให้กินเพราะว่ามันเช้าเกินไปอยู่มุมกว้าง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เนี่ย ตื่นเช้ามาปุ๊บตาสวดปั๊บเลยเด้ อันนี้คือวิวจากปลายเตียงเลย ในตู้เย็นมีน้ำมะพร้าวที่แบบเปิดจุดมาให้ด้วย หุ่นไล่กายเป็นตาย่านมากแล้วบ๊ายบายชอบมาก